สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขุนสุขนครับ อยู่พอนุคุณเขาครับเมื่อนี้ครับ เมื่อนี้พอนุคุณได้ หนึ่งปลากระพงครับปลากระพงตัวใหญ่ครับพี่น้อง ฮ้อนๆครับ เนี่ย เมนูประจำช่องเราครับผม นี่ เจียว เจียวขี้ปลาครับ เมนูขี้มาอีกแล้วครับแซ่บครับพี่น้อง ไอ้อุครับเอิ้นอย่างนั้นก็อุขี้ปลานะครับเนาะ แซ่บๆนัวๆครับ มาครับมากินข้าวพ่อพ่อทุกคนก็ครับเวลาก็เวลาเดิมเนาะสิบโมงเนาะพี่น้องครับ มามาแซ่บน้ำพ่อทุกคนครับ ข้าวเหนียวคือเก่าครับมื้อนี้ ได้กล่องหน่อยมาครับ <laughs> มาลุยกันเลยครับมาแซ่บกับพ่อทุกคนนะครับนะ ข้าวเช้าโอ้ฮ้อนแดดเริ่มฮ้อนแล้วครับบ่บดบ่มีเมฆแล้วบัด <laughs> แต่กับข้าวก็สิมาอีกอยู่เด้ครับพายุเนาะลูกใหม่ อืม พอให้คุณกับ เอาซอสมาพี่น้อง <laughs> โอ้ฮ้อนครับพี่น้อง ตั้งโต๊ะตั้งอย่างแล้วฮ้อนครับ สดขี้ขวาไปครับถนัดซ้ายครับ ตั้งผิดข้างเนาะเวลาตั้งไปอยู่ทางนั้นนะไปอยู่ฝั่งนั้นตั้งแล้วอันนี้มันอยู่ทางซ้ายของแต่พอมานั่งมันอยู่ขวา <laughs> จุเจียวครับ อืม อืม หืม แซ่บเบิดกับหันกับเมนูนี่ครับเนี่ย สมพลคนบ่กินดูดอก <laughs> แซ่บครับ รอมึงนะครับ หมูแซ่บอยู่นี่ล่ะ ยังไม่บงหวานนะ อืม เดี๋ยวซองปองแล้วพี่น้อง เก็บก้างดีๆก่อน ก้างสันหลังปลากระพงนี่ก็คือสันหลังปลานิ่นนะครับ <laughs> ใหญ่มันแข็งครับอันตรายก็เลย ทอนเก็บไว้ให้ เจ้าของหน้าเที่ยวไปเที่ยวมามันสิบ่อันตรายเนาะ <laughs> อืม กลางท้องมันครับ โอ้ แซ่บพี่น้อง อืม ไม่ห่มบักใหญ่มาซ่องหมองนี่หมองเดียวบ่เนี่ยพี่น้อง ไปซ่องทางอื่นแหมต้นไม้ต้นบักใหญ่เนาะมีมีป้องนี่เซ้ยว่ะ ฟังของทางนั้นเป็นถนนนะพี่น้อง <laughs> ทางไปเที่ยวนาคน ท้องมันมันมันนะพี่น้อง ท้องครับ สุดยอดพี่น้อง เออ อืม คลุกแก้วครับ กระเพาะ อืม <coughs> สดน้ำนัวครับ อืม หวาน อ่ะ น้องใหม่ แดดบ่นี่จากพนมคุณเนี่ย พระอาทิตย์ส่องแสงราศีจับ <laughs> เข้าข้างเจ้าของนะ โอ้ย อ่าขอโทษขออภัยครับพี่น้อง อืม อยากกินน้ำก็เนาะอิ่ม ลองน้ำนี่กิน ไม่ไม่ลองน้ำลงไปเดี๋ยวโอ้แซ่บหลายครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อน้องคุณก็ได้ หนึ่งปลากระพงเนาะได้ปลากระพงมาตัวนึงครับมาหนึ่ง แล้วก็ได้ เอาขี้ปลามาพร้อมมาเฮ็ดแจ่ว จุจิ้มนะครับเนาะแซ่บ มันก็ตัดกัน ไปกันได้ครับ <laughs> มื้อนี้พ่อน้องคุณก็ได้ <coughs> เมนูหนึ่งปลาเนาะเมนูปลาเก่ามื้อนี้มาฝาก เมื่อกี้ข้าวซุ่ม โอ้ย <laughs> เมื่อกี้ข้าวซุ่มพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ข้าวเช้าก็เป็นเมนูปลาครับคือเก่า พ่อน้องคุณก็ขอขอบคุณก็ครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อน้องคุณนำครับ <coughs> จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเนาะจะได้เห็นมันก็จะดีดโชว์ให้เบิ่งโลดดอกครับถ้าติดตามพ่อน้องคุณเนาะ กะโอเคครับ พ่อน้องคุณกะสิได้ขอตัวขอลาไปก่อนนะครับไปสู่งานคือเก่าครับ มันก็ จากสายๆแน่แล้วมื้อนี้ครับก็เลยอยากฟ้าวเลยเนาะ <laughs> ลีลาบ่ได้ลูกค้าเขาเฒ่าแก่สิจมครับ <laughs> ครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พ่อน้องคุณขอตัวขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ